ลุงแหวง ลุงแหวงทำแบบนี้มันไม่ถูกนะ
เป็นองค์กรอิสระซะเปล่าบินไปดูงานถึงต่างประเทศทำงานได้แค่นี้เหรอ
บัตรลงประชามติเป็นสีเหลืองไอ้หน้าปกเนี่ยก็ควรจะเป็นสีเหลืองคนจะได้เข้าใจตรงกันว่าเป็นของประชามติ
ใช่ทุกคนวันจริงบัตรลงประชามติจะต้องเป็นสีเหลืองนะไม่ใช่สีฟ้าตามปกนะลุงแหวงตั้งใจให้ทุกคนเขาสับสนกันหรือเปล่าสมองคิดได้แค่นี้เหรอถามจริงๆอันเนี้ยถามดูเฉยๆ
แล้วนี่
อะไรวะอะไรวะ
สำคัญเลยสำคัญเลยทุกคนมาดูตรงนี้เขาเขียนว่าในช่องทำเครื่องหมายเพียงเครื่องหมายเดียว
เครื่องหมายเดียวนี่หมายถึงเครื่องหมายถูกหรือเครื่องหมายกากบาทมึงเอาให้แน่นะลุงแหวง
ลุงแหวงไม่ได้เพิ่งจะเข้ามาทำงานนะอยู่จนคนเขาเอือมละอากันทั้งประเทศแล้วส่วนรางวัลคุณธรรมที่ได้สองปีซ้อนอ่ะเอาคืนก่อนได้ไหมไม่คู่ควรอ่ะ
โอ้ใช่ใช่ บัตรประชามติจะต้องเป็นสีเหลืองแล้วกากบาทเท่านั้นถ้าไปกาถูกจะกลายเป็นบัตรเสียอย่าไปหลงกลลุงแหวง
ทุกคนลงประชามติครั้งนี้เราสามารถถอดถอนองค์กรอิสระได้กำจัดคนชั่วได้
ที่เขาทำให้เราสับสนเพราะเขาไม่อยากให้เราแก้ถ้าเราแก้สำเร็จประชาชนจะเป็นนายเขา
เข้าคูหาแล้วกากบาทคำว่าเห็นชอบแล้วเราไปเอาชนะลุงแหวงด้วยกัน
แล้วเราไปเอาชนะลุงแหวงด้วยกันเสร็จกูแน่ไอ้แหว
หมดเวลาของมึงแล้วไอ้แหวง
ง <laughs>